กลับมาร้องเพลงได้
ช่ำผมจะบอกทุกคนว่าผมร้องเพลงวันแรกหลัง หลังออกจากโรงพยาบาลสองวัน เรื่องมันแบบ ผมช็อกไปเลยอ่ะผมก็มานั่งนึก ว่า ถ้าสมมุติเราเอาผิดเขาจริงๆอ่ะอืมอาจจะคิดสั้นหรืออะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เองก็หนักเหมือนกัน
อ่ะขอถามอัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ภาพเป็นไงบ้าง
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าตอนตื่นเช้ามาก็ยังต้อง
ภาพ
warm อยู่เพราะมันยังมีเหมือนแบบ เส้นประสาทมันยังแป๊บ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 อยู่อย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องแบบ warm คอยแบบนวดคอยอะไรบ้างประมาณนี้
มันยังร้องเพลงกลับมาร้องเพลงได้
ช่ำ
เออ ก็ไม่เหมือนแล้วไง
ร้องร้องแฟดออกอีเวนต์ร้อง
คอนเสิร์ตเหรอคะเมื่อวันก่อน
ใช่ครับมีคอนเสิร์ตจริงๆส่วนใหญ่งานผมจะเป็นงานเลี้ยงภายใน
อืม
ร้องร้องงานเลี้ยงภายในแต่เมื่อวานเมื่อวันซืนที่ประจวบน่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตแบบฟรีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ถ้าได้ warm แล้วอ่ะ มันจะสามารถร้องได้แบบปกติแต่จะเป็นแค่ตอนช่วงตื่นเช้ามาตื่นเช้ามามันเหมือน มันไม่ได้ขยับเลยอ่ะ
เออเสียงมันเหมือน
เออแล้วปากมันก็เลยต้องนวดต้องพูดแบบสักเย็นๆเนี่ยจะเริ่มเข้าที่ถ้าวันไหนพูดมากหน่อยเย็นปากจะเข้าที่แล้วใช่
ไม่แต่คือครั้งตอนที่ได้กลับมาร้องเพลงครั้งแรกอะวันแรกอะ มันเป็นยังไงบ้าง
ผมจะบอกทุกคนว่าผมร้องเพลงวันแรกหลัง หลังออกจากโรงพยาบาลสองวัน
เออเดี๋ยวนะแต่แต่แต่เดี๋ยวนะแต่หมอเขายังไม่ให้
ผมนอนโรงพยาบาลแปดวัน
ไม่ใช่หรอ
แต่ไม่ได้แล้วไงคุณพี่เราคืนเงินลูกค้าไปหลายงานแล้วไง เราจะหมดเราจะหมดอยู่แล้วไง เราต้องร้องแหละถ้าเลือดซึมเราก็ต้องต้องซับอะบนเวทีเพราะว่าเรา cancel งานไปเยอะมากๆแล้วแล้วก็ มันเป็นเรื่องของรายได้อะเนาะ แล้วก็โอเคไปเต็มที่คุณลูกค้าก็ถามแล้ว ไหวใช่ไหมมาได้ใช่ไหมเชื่อไหมผมไปร้อง เอ่อหลังจากออกที่โรงพยาบาลอะสองวันอะ แขกในงานทุกคนอะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เดินมาหน้าเวทีแล้วก็แบบ
คือคือเขาสนใจเพลงเพลงเปล่า
feedback มันเปลี่ยนไปหรือว่า
เขามาเช็คปากเราว่า แล้วมาเราตั้มจริงปะเนี่ย โอ้ยเพิ่งดูข่าวเองมาอยู่นี่ได้แล้วได้ยังไงอะไรเงี้ย
แต่เรื่องการร้องก็ไม่ได้มีผลกระทบ
ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากในในตอนนั้นเนี่ยเราก็พกคอรัสไปคนหนึ่ง
อ่า
เอาบอกคอรัส ไอ้จังหวะไหนที่มันแบบต้องอ้าปากกว้างๆเรารอรอตะครุบงับเลยนะงั้นเราไม่ไม่ไหวแน่ๆอะไรเงี้ยก็มีคอรัสช่วยร้องแล้วคนดูก็น่ารักคนดูก็ช่วยผมร้องหน่อยครับปากผมเจ็บทุกคนร้องกันดังมาก เปิด Google search เนื้อร้องกันดังมากก็เป็นอีก mood อีกความรู้สึกหนึ่งที่มันก็เป็นมวลแห่งความสุขที่ดีเหมือนกันแต่ร้องเสร็จปุ๊บไปโรงพยาบาลต่อเลยจะอักเสบ
ปากฉีก แต่
มันมันอักเสบอะมันเลยแบบตึ๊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 บก็เลยไปหาหมอ
แต่ตอนนี้ก็คือร้องร้องได้ปกติแล้ว
ปกติแล้วครับปกติแล้วครับ
แล้วเรื่อง
เสียงร้องหรือทำนองอะไรมันก็ออกมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับตอนนี้เหมือนเดิมแล้วก็คำบางคำที่ไม่เคย เคยที่มันออกเสียงลำบากเช่นคำว่าไป อะไรเงี้ยมันจะเป็นไฟแล้วก่อนเนี้ยอันนี้มันก็เริ่มไปได้ดีแล้วเออทุกอย่างมันก็ต้องแบบพัฒนาขึ้นครับ
อ่า แล้วเรื่องคดีไปถึงไหนแล้ว
โหอันนี้จะเล่าให้ฟังว่า เรื่องคดีเนี่ย ผมว่ามีมีเมื่อเดือนกว่าๆเนี่ยได้มีโอกาสนัดไปเช็ครถสภาพรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วก็มีสัมภาษณ์ล่าสุดกับพี่ๆบอกว่า โอ้ผมจะเอาเรื่องถึงที่สุดเลยเพราะเขาไม่ติดต่อกลับมาเลยโกรธโกรธมากๆโกรธมากๆทีนี้เนี่ยก็มีการนัดกันไปเจอที่สอนอ เขาไม่มา ครอบครัวก็ไม่มาเดือดอีกบอกคุณตำรวจโห ผมจะเต็มที่เลยอ่ะ คุณตำรวจก็บอกว่างั้น FaceTime video call คุยกับเขาก่อน ไหมอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสคุย โหพี่ คือเรื่องมันแบบ ผมช็อกไปเลยอ่ะ คือน้องเขาเนี่ยเป็นเวรเปรโรงพยาบาล เงินเดือนก็ตกประมาณหมื่นหมื่นห้า แล้วปรากฏว่าเมียเขาภรรยาเขาเนี่ย ท้องได้สามเดือน กำลังจะมีลูกและตัวเองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยขาคือยังเดินไม่ได้เพราะมันหักสามตั้งแต่สะโพกลงไปถึงขาข้างล่างแน่นอนหาหาเงินไม่ได้อยู่แล้ว และภรรยาท้องอีกสามเดือนภรรยาเป็นผู้ช่วยพยาบาลเงินเดือน หมื่นเจ็ด คุณแม่เนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันเป็นแม่บ้านแต่ไม่เคยมาเยี่ยมตัวเขาเลยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะแล้วเขาก็ร้องไห้ด้วยนะตอนที่ FaceTime กันนะ เขาก็บอกว่าแม่เนี่ยเขาไม่ได้มาเยี่ยมผมเลย เพราะว่าต้องดูแลพ่อพ่อคุณพ่อป่วย ติดเตียงคือคุณแม่ต้องคอยดูแลแบบหัวสมองแบบ ฟรีไปข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เฮ้ย ทำไมชีวิตคนเรามันถึงได้ขนาดนั้นนะเนาะ เขาฟังไปก็รู้สึกเข้าใจน้องแล้วก็มีการพูดคุยกับคุณตำรวจว่าโอเค อันนี้คือน้องเขาไม่ได้หลอกผมเนาะนี่คือมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณตำรวจก็บอกว่าจริง ได้มีการไปเจอคุณพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มานั่งนึกว่า ถ้าสมมุติเราเอาผิดเขาจริงๆอ่ะ คือน้องเขาก็ขอโทษนะผมก็มีการถามเหมือนกันว่าทำไมน้องถึงไม่โทรติดต่อมาเลยเขาบอกว่าเขากลัว กลัวผมเพราะว่าเราเป็นแบบคนมีชื่อเสียง ผมก็นั่งนึกในมุมเขาเออว่ะเป็นผมผมก็กลัวและน้องเขาก็เขาก็บอกว่าผมผิดจริงครับแต่ผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็ไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงผมพี่จะให้ผมจ่ายเดือนเท่าไหร่ครับอะไรยังไงอย่างเงี้ย ผมก็บอกเอางี้ดีกว่าน้อง รอน้องหาย ค่อยมาว่ากัน น้องเดินได้ปกติ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันดีกว่าตอนเนี้ย ไม่อยากให้สภาพจิตใจเขาก็แย่ไปด้วย เพราะคุณตำรวจก็เล่าให้ผมฟังว่าเขามีแบบเหมือนแบบคิดแบบไม่ค่อยดีอ่ะ
อ่า
อืมเหมือนจะคิดสั้นหรืออะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไปนั่งในมุมเขาผมก็ว่ามันเป็นภาระที่หนักภรรยาก็ท้องตัวเองก็ เลี้ยงครอบครัวไม่ได้รถก็ผ่อน พ่อก็ป่วยแม่ก็ไม่มาเจออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาก็เองก็หนักเหมือนกันผมก็ถือว่า เรียกว่ามาใช้กรรมร่วมกันแล้วกัน แล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองว่า ถ้าสมมุติจะบอกว่าน้องต้องให้พี่เดือนละเท่านี้เท่านี้อะตัวผมจะมีความสุขจริงๆเหรอวะ ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไร พี่ยังไม่เอาอะไร ปรากฏวันนั้นค่าเช็คสภาพมอไซค์ก็จ่ายให้น้องไปด้วย เออใช้จ่ายให้เขาไปด้วยอะไรไปด้วย ก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกับน้องให้เขารักษาให้หายให้จิตใจเขา เขาดีขึ้นก่อน ผมว่าอย่างน้อยยังโชคดีที่ผมยัง มีสภาพจิตใจที่กู้กลับมาได้ได้ดีกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก็เบรกเรื่องกระบวนการยุติธรรมไปก่อนใช่ไหม
ครับเบรกเบรกเรื่องกระบวนการยุติธรรมไปก่อนจริงๆคุณตำรวจก็ถามเหมือนกันว่าเออคุณตั้มจะเอายังไงดีครับอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าพี่ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จะเอาอะไรกับเขาเลยผมคุยกับเขาแล้วผมยัง ผมยังรู้สึก รู้สึกเจ็บหนักแทนเขาเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็เดี๋ยวก็คงรอให้น้อง
ครับรอแต่ว่าด้วยด้วยมุมตัวผมเองผมคงไม่ได้คาดคั้น เอาอะไรจากเขาครับใช่ ครับ
โอเคได้
โอเคนะคะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ครับครับ